안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับผม TalkTen วันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆ น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกตามเคยครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปส่องค่าตัวดาราเกาหลีชายกันนะฮะ ผมก็ได้รวบรวมเอาคน top ๆในวงการมาถึง 10 คนด้วยกัน มันจะมีใครบ้างเนี่ย เข้าไปรับชมกันเลย แต่ก่อนจะไปดูคลิป ผมก็ฝากกด Like กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะคำเตือนของคลิปนี้คบกับใครแล้วรู้สึกไร้ค่า ถอยออกมาหาโอป้าดีกว่า มีทั้งค่าอัลบั้มและค่าบัตรคอน มันคนละค่าไหมล่ะ อันดับที่ 10 โซจีซบ เจ้าพ่อละครดราม่าพระเอกในตาเศร้า เขาแจ้งเกิดจากการเป็นนายแบบครับ หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัย เขาก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการเมื่อปี 1995 จากการประกวดนายแบบสตอมโมเดล จนได้ไปเข้าตาแมวมอง และเขาก็ถูกติดต่อให้เข้าไปรับงานละครครับ หลังจากนั้นมาเขาก็มีงานละครออกมามากมาย จนปัจจุบันโซจีซบก็มีผลงานละครรวมกว่า 26 เรื่องด้วยกันครับ นี่ยังไม่รวมกับภาพยนตร์อีกกว่า 10 เรื่อง และผลงานเพลงที่ทำออกมาให้ได้รับฟังกันอีก 10 กว่าเพลง แม้จะอยู่ในวงการมานาน แต่ดูเหมือนว่าความนิยมไม่ได้ลดลงเลยนะฮะ การกลับมาเล่นละครทุกครั้งเนี่ย ก็ยังได้รับการต้อนรับจากแฟนคลับเสมอ สำหรับรายได้ของนักแสดงชายคนนี้ว่ากันว่าอยู่ที่ 67,100 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2 ล้านบาทครับ อันดับที่ 9 อีซึงกินักแสดงหนุ่มเจ้าบทบาท เขาได้รับฉายาว่าลูกชายแห่งชาติครับ เนื่องจากเสน่ห์ของเขาเจาะใจคนทุกเพศทุกวัย อีซึงกิมีความสามารถรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การแสดงและงานด้านพิธีกร ผลงานแต่ละด้านก็ประสบความสำเร็จครับ จนได้รับการยอมรับมากมายตลอดเวลา 15 ปีในวงการบันเทิง หากย้อนกลับไปเมื่อ 15 ปีที่แล้ว เพลง Because You Are My Woman เป็นเพลงเดบิวต์ของเจ้าตัวเลยนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเนื้อหาของเพลงก็จะเอ่ยถึงเด็กหนุ่มไปรักรุ่นพี่ จนปัจจุบันมีการกล่าวถึงความรักที่ผู้หญิงอายุมากกว่าผู้ชาย ก็จะมักเปิดเพลงนี้กัน ถือว่าเขาเป็นคนที่มีอิทธิพลในวงการนี้เลยก็ว่าได้ฮะ และสำหรับรายได้ของพระเอกหนุ่มผู้ทุ่มเทจ้างร้อยเล่นล้านคนนี้ รับทรัพย์ไปถึง 100 ล้านวอน หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ 2.6 ล้านบาทต่อ 1 ตอน อิงจากการเล่นซีรีส์ฟอร์มยักษ์วากาบอลนะจ๊ะ อันดับที่ 8 อีจงซอก ดารานักแสดงเกาหลีชื่อดังที่ครองใจแฟนคลับหลากหลายประเทศ ที่สำคัญเขาเป็นดารานักแสดงอายุน้อยที่มากความสามารถจริงๆครับ อีกทั้งผลงานการถ่ายแบบที่มาอวดหุ่นเซ็กซี่ทำเอาสาวๆเนี่ยหัวใจแทบวายกันเลยนะฮะ และเขาก็ได้ฝากผลงานนักแสดงนำให้กับซีรีส์หลายเรื่องด้วยกัน อีจงซอกได้เริ่มเข้าสู่วงการครั้งแรกในปี 2005 ซึ่งเขามีอายุแค่ 16 ปีเท่านั้นเองนะครับ และได้เข้าร่วมเดินแบบ Seoul Collection ซึ่งเขาเป็นนายแบบที่อายุน้อยที่สุดในตอนนั้นด้วยล่ะครับ ด้วยเอกลักษณ์ใบหน้าที่โดดเด่นปากนิดจมูกหน่อย ตรงนี้นี่เองครับที่ทำให้เขาครองใจแฟนคลับไปแบบเต็มๆ ส่วนรายได้ของหนุ่มหล่อหน้าใสอีจงซอกก่อนหน้านี้เขาได้รับเงิน 60 ล้านวอน หรือประมาณ 1.5 ล้านบาท เป็นค่าจ้างสำหรับการแสดงในซีรีส์1ตอนครับ แต่ต่อมาชื่อเสียงและความนิยมของเขาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทำเงินสูงถึง 120 ล้านวอน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3 ล้านบาทสำหรับการแสดงในซีรีส์ While You Were Sleeping และนอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าของผู้บริหารหลักของค่าย A-Man Project ด้วยล่ะครับ อันดับที่ 7 กงยู นักแสดงชายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดอย่าง Train to Busan หนังซอมบี้เอเชียที่ดังกระหึ่มไปทั่วทั้งโลก เขาเริ่มเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป จากการเป็น VJ ให้กับรายการเพลงของทางสถานีโทรทัศน์ Mnet หลังจากนั้นก็รับงานแสดงเป็นครั้งแรกในปี 2001 แต่ก็ยังได้รับเพียงบทนักแสดงสมทบเท่านั้นครับ จนกระทั่งเมื่อปี 2004 เนี่ยนะครับ เจ้าตัวก็ได้รับบทนักแสดงนำเป็นครั้งแรกจากภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง Spy Girl โดยรับบทเป็นหนุ่มขี้อายที่เกิดไปตกหลุมรักสาวสายลับชาวเกาหลีเหนือ ที่แอบเข้ามาเพื่อสืบหาข้อมูลลับสุดยอดของทางเกาหลีใต้ แล้วก็มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะฮะ มาดูรายได้ของกงยูกันนะครับ ว่าจะมี rate ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ โดย Channel Korea มีข้อมูลว่าเขาได้รับเงินจำนวน 65,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2 ล้านบาทได้ ส่วนงานพรีเซนเตอร์นั้นกงยูรับไป 1,000 ล้านวอนต่อชิ้นครับ หรือประมาณ 26 ล้านบาท อาจจะมีขาดมีเกินนะฮะ อันดับที่ 6 ฮยอนบิน กรี๊ดมาแรงๆเลยฮะกรี๊ดให้กับความหล่อของโอป้า ถึงแม้ว่าอายุจะเข้าเลข 3 ก็ยังทำให้สาววัยใสใจสั่นรัวที่สุดเลยนะครับ ในเรื่องความหล่อไม่ว่าจะมุมไหนก็ดูดีไปหมดทุกมุมจริงๆ และเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างเลยก็คือ รอยยิ้มของโอป้ารอยบุ๋มตรงแก้มนั้นมันก็พาหัวใจสาวๆพองโตได้ทุกเมื่อจริงๆครับ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่ายิ้มกระชากใจ แต่พอดูมาดูไปแล้วเนี่ยหน้าก็คล้ายๆผมอยู่เหมือนกันนะครับอะจืยหยอกหยอกหยอกจริงๆอยากจะบอกอยู่เหมือนกันว่าผมหล่อกว่า แต่กลัวแฟนคลับฮยอนบินจะมาถล่มเอาเป็นว่าเราพูดเรื่องค่าตัวกันดีกว่านะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาวๆ จากการหาข้อมูลก็พบว่าได้รับค่าจ้าง 100 ล้านวอน ต่อการแสดง 1 ตอนเลยนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 2.6 ล้านบาทขาดตัว อันดับที่ 5 คิมซูฮยอน จากหนุ่มขี้อายกลายเป็นซุปตาร์ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปในวัยเด็กของเจ้าตัวก่อนนะครับ คิมซูฮยอนในวัยเด็กเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อาย และชอบเก็บตัวเงียบ จนคนในครอบครัวไม่คาดคิดว่าตัวเขาเองจะกลายมาเป็นนักแสดงอย่างทุกวันนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้คิมซูฮยอนเปลี่ยนความคิดคือการได้มีโอกาสเล่นละครของโรงเรียนทำให้เขาชื่นชอบที่จะเป็นนักแสดง และมีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงเรื่อยมาครับ จนตัดสินใจเข้าเรียนด้านสาขาภาพยนตร์และการละครที่มหาวิทยาลัยจุงอัง และได้เริ่มเข้าสู่วงการเมื่อปี 2007 ครับ ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุเพียง 19 ปีเท่านั้นเองฮะ กับการเป็นตัวประกอบในซีรีส์เรื่องคิมจิ She's Mine ก่อนจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆ และมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งงานด้านภาพยนตร์ พิธีกร ผลงานเพลงและ MV รวมไปถึงผลงานโฆษณาต่างๆครับ ส่วนค่าตัวของคิมซูฮยอนเคยมีการเปิดเผยว่า เขาได้รับค่าจ้างจำนวน 100 ล้านวอนต่อการแสดง 1 ตอนครับ เป็นเงินไทยเท่ากับ 2.6 ล้านบาท และ eDaily ก็ได้ตีข่าวว่านักแสดงหนุ่มคนนี้ได้รับค่าตัวประมาณ 2,000 ล้านวอน หรือประมาณ 52.5 ล้านบาท ต่อการทำสัญญานายแบบเป็นเวลา 2 ปี แต่ว่าภายหลังต้นสังกัดได้ขึ้นราคาค่าตัวเป็น 2,000 ล้านวอน ต่อสัญญาเพียงปีเดียวเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 4 อีมินโฮ ได้เข้าสู่วงการด้วยการเป็นนายแบบก่อนจะมาโด่งดังจากละครเรื่อง Boys Over Flowers ในปี 2532 โดยรับบทเป็นหัวหน้าของ F4 ทำให้เป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับมากมายทั่วเอเชียครับ และนั่นก็ทำให้เขากลายเป็นดาราที่โด่งดังเป็นอย่างมากของเกาหลี รวมไปถึงอีกหลายประเทศในเอเชียครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยโกยคะแนนฮอตและค่าตัวสูงในลำดับหนึ่งเคียงคู่มากับหนุ่มคิมซูฮยอน แบบไม่มีใครยอมใครเลยนะฮะสำหรับค่าเหนื่อยในการแสดงของหนุ่มคนนี้คือ 100 ล้านวอน หรือประมาณ 2.6 ล้านบาทครับ และแม้จะมีช่วงที่เขาไม่โสด เพราะว่าคบหากับนางเอกสาวซูจี แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้งานลดลงเลยนะครับ มีแต่เพิ่มมากขึ้นจนสื่อเกาหลีให้ฉายาว่าเป็นคู่รักหมื่นล้านเลยล่ะครับ อันดับที่ 3 ซงจุงกิ ซงจุงกิเจ้าของฉายาสามีแห่งชาติครับ เริ่มมีชื่อเสียงจากการแสดงซีรีส์ย้อนยุคเรื่องบัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่น และจากการเป็นพิธีกรรายการบันเทิง Running Man ครับ และสำหรับค่าตัวซงจุงกิก็มีรายงานจาก eDaily ระบุว่านักแสดงหนุ่มคนนี้ได้รับเงินในการแสดงต่อหนึ่งตอนอยู่ที่ 180 ล้านวอน หรือประมาณ 4.7 ล้านบาทเลยนะครับ อันดับที่ 2 เบยงจุนซุปเปอร์สตาร์หนุ่มขวัญใจชาวเกาหลี พระเอกซีรีส์เรื่อง Winter Love Song เพลงรักในสายลมหนาว ที่ปลุกกระแสท่องเที่ยวตามรอยซีรีส์เกาหลีใต้ให้คึกคัก รูปปั้นของเขาและนางเอกคู่ขวัญเนี่ยนะครับ ก็ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คให้นักท่องเที่ยวต้องไปถ่ายรูปให้ได้ เขาก็ได้รับเงินจำนวนสูงถึง 250 ล้านวอนเลยนะครับ ต่อ 1 ตอน หรือประมาณ 6.5 ล้านบาท อันดับที่ 1 ปิดท้ายที่พระเอกตัวท็อปที่เคยไปโกอินเตอร์ถึงฮอลลีวูดครับ อีฟยองฮอน นักแสดงชายจากละครเรื่อง Mr. Sunshine และได้รับค่าตัวจากการแสดงเรื่องนี้อยู่ที่ตอนละ 150 ล้านวอน ซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างมีเนื้อหายาวถึง 24 ตอนด้วยกันครับ เขาจึงรับทรัพย์จากเรื่องนี้ไปไม่ต่ำกว่า 3,600 ล้านวอน ประมาณ 94 ล้านบาทไทยครับ และเมื่อต้นปีที่ผ่านมานิตยสาร People with Money ได้ประกาศว่าหนุ่มคนนี้เป็นนักแสดงชายที่มีรายได้มากที่สุดในปี 2020 คือ 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยเท่ากับ 1,800 ล้านบาทเลยนะครับ ทั้งที่ปีที่ผ่านมาเขาไม่มีผลงานออกมาเลย แต่ดูเหมือนว่ารายได้หลักของเขาไม่ได้มาจากวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ แต่มาจากการลงทุนในหุ้นอย่างชาญฉลาด และยังมีรายการอสังหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาคาร ร้านอาหาร และสินค้าในสายแฟชั่นอีกด้วยล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับดาราเกาหลีชายที่มีรายได้สูงที่สุด หากข้อมูลผิดพลาดผมก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ 안녕히세요.